Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาต่อจากเรื่องเดิมครั้งที่แล้ว ในหนังสือ Guess What Activity นั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าเล่มสีเขียวอันนี้ Guess What Activity Book 3 นั่นเองค่ะให้นักเรียนน่ะหยิบหนังสือขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 12 ได้เลยค่ะหยิบขึ้นมาหรือยัง ถ้านักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ 12 จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า in the garden in the garden แปลว่าอะไรคะ ในสวนใช่ไหมลูก วันนี้เราก็จะพูดถึงสวนใช่ไหมคะ พูดถึงสัตว์แล้วก็พูดถึงต้นไม้ใบหญ้านั่นเองค่ะเรามาดูข้อที่ 1 กันดีกว่า ข้อที่ 1 เขาบอกว่า look and guess then find and write the words นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนดูแล้วก็เดานะคะว่าไอ้คำศัพท์คำนี้คือคำว่าอะไรนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันดีกว่า ข้อที่ 1 เนี่ยเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ มีขนขนด้านข้างด้วยนะ ดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเขาก็ให้ตัวอักษรมาใช่ไหมคะ มีตัว L L R I A R P A E C T เอ นักเรียนคิดว่ามันคือตัวอะไรก่อนดีกว่า มันเหมือนดักแด้ไหม แอบเหมือนหนอนไหม ใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นคำว่า caterpillar นั่นเองค่ะ C A T E R P I L L A R caterpillar นั่นเองค่ะ ก็คือดักแด้หรือว่าหนอนนั่นเอง ถัดมาอันที่สอง มีขายาวๆ แล้วก็มีปีก ปีกสวยด้วย มันคืออะไร เขาให้ตัวอักษรมาคือตัว T U B Y T F L E R มันจะกลายเป็นคำว่าอะไรนะ ดูจากรูปภาพแล้ว มันจะกลายเป็นคำนี้ค่ะนักเรียน butterfly B U T T E R F L Y butterfly นั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาดูข้อที่ 3 กันดีกว่า เขียวๆ อยู่เป็นกลุ่มๆ เอ เหมือนสัตว์ไหม ไม่เหมือนสัตว์เลยใช่ไหมคะ เขาให้ตัวอักษรมาว่า S A G R S เป็นคำว่าอะไรนะ คือคำว่า grass นั่นเองค่ะ G R A S S grass ที่แปลว่าหญ้านั่นเองค่ะ ถัดมาตัวที่ 4 มีตา มีจมูกดูหัวกลมๆ เอ๊ะ มันคืออะไร เขาให้ตัวอักษรมาเป็น S E R T O O T I ตัวอะไรนะ มันเหมือนเต่าใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะกลายเป็นคำว่า tortoise นั่นเองค่ะ T O R T O I S E tortoise ที่แปลว่าเต่านั่นเองค่ะ ถัดมาด้านล่างเป็นตัวตัวดูแบบมีเมือกเมือกด้วยนะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไร เหมือนสัญญาณเรดาร์ข้างบนใช่ไหม แล้วเขาก็ให้ตัวอักษรมาคือตัว A I S L N ตัวอะไรนะเหมือนหอยทากหรือเปล่า เหมือนหอยทากหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะกลายเป็นคำว่า snail S N A I L snail นั่นเองค่ะ โอเค ตัวถัดมา เอ๊ะ คุ้นๆไหมมีตา มีขนขนตัวเล็กๆแบบนี้ เอ๊ะ แต่จะว่าไปก็ดูตัวใหญ่อยู่นะ แล้วเขาก็ให้ตัวอักษรมาเป็นตัว E A G I N U G I P คือคำว่าอะไรนะ เหมือนหนูตะเภาไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นคำว่า guinea pig นั่นเองค่ะ guinea pig ก็คือหนูตะเภานั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาตัวที่ 7 ตัวที่ 7 เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ เหมือนอะไรนะ เหมือนดอกทานตะวันหรือเปล่า แล้วเขาก็ให้ตัว R E F W O L คือคำว่าอะไร คือคำว่า flower นั่นเองค่ะ F L O W E R flower ที่แปลว่า ดอกไม้ค่ะ ถัดมาเป็นลำต้นแล้วมีใบใบเดาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวอักษรน้อยมากคือตัว E R E T ก็จะกลายเป็นคำว่า tree T R E E tree ที่แปลว่าต้นไม้นั่นเองค่ะ เอามาดูตัวที่ 9 กัน เอ ตัวที่ 9 ง่ายมาก เป็นตัวขนขนกลมๆ แล้วก็มีหูยาวๆ ไว้จะต้องเจอตลอดเวลาเราเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เดาได้แล้วใช่ไหม มีตัว T R I B A B คือคำว่า Rabbit นั่นเองค่ะที่แปลว่ากระต่ายค่ะ โอเค ถัดมาอันสุดท้าย โอ้โห เมื่อกี้ปีต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้มาเป็นใบไม้นั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ให้ตัวอักษรเป็นตัว F E L A ก็จะเป็นคำว่า leaf ที่แปลว่า ใบไม้นั่นเองค่ะ โอเค L E A F leaf ใบไม้ค่ะ เรียบร้อยเราก็ได้ตัวทั้งหมด 10 ตัวอักษรที่เรียงกันครบหมดแล้วทั้งหมด 10 ข้อใช่ไหมคะ มาทวนดีกว่า อันที่ข้อที่ 2 คือคำว่า butterfly ข้อที่ 3 คือคำว่า grass ข้อที่ 4 คือคำว่า turtles ข้อที่ 5 คือคำว่า snail ข้อที่ 6 คือ guinea pig ข้อที่ 7 คือคำว่า flower ข้อที่ 8 คือคำว่า tree ข้อที่ 9 คือคำว่า rabbit และข้อที่ 10 คือคำว่า leaf นั่นเองค่ะ โอเค แล้วเรามาดูกันต่อที่ข้อที่ 2 โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อที่ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า write the words from activity 1 on the list นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเอาคำศัพท์ในข้อที่ 1 นะคะ มาใส่ใน list ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ และเขาก็แบ่งเป็นฝั่งใช่ไหมลูก ฝั่งซ้ายเป็น animals ส่วนฝั่งขวาเป็น plant เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายก็คือสัตว์ ฝั่งขวาคือพืชใช่ไหมคะ อันแรกคือ caterpillar ก็คืออะไร หนอนดักแด้ใช่ไหมคะลูก ถัดมาที่ 2 เมื่อกี้ที่เราเขียนคำศัพท์ไปคือคำว่าอะไรจำได้อยู่หรือเปล่าอะไหนขึ้นไปดูซิ มันคือ โอเค มันคือคำว่าอะไรลูก มันคือคำว่า butterfly B U T T E R F L Y butterfly คือผีเสื้อนั่นเองค่ะ ถัดมาคือคำว่า tortoise T O R T O I S E tortoise ที่แปลว่าเต่านั่นเองค่ะ และถัดมาคือคำว่า snail S N A I L snail ที่แปลว่าหอยทากนั่นเองค่ะ ถัดมาคือคำว่า guinea pig G U I N E A P I G guinea pig แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนูตะเภาใช่ไหมคะ ถัดมาคือคำว่า rabbit R A B B I T rabbit ที่แปลว่ากระต่ายนั่นเองค่ะ โอเค เราก็รู้แล้วว่า animal เขียนอะไรบ้าง ถัดมาทางดูทางด้านขวามือดีกว่า ขวามือคือคำว่า plant ที่แปลว่าพืชใช่ไหมคะ อันแรกที่เขาให้มาคือคำว่า grass G R A S S grass ที่แปลว่าหญ้านั่นเองค่ะ ถัดมาที่สองที่เราเขียนต่อจากคำว่าหญ้าในข้อที่หนึ่งคือคำว่า Flower F L O W E R flower ที่แปลว่า ดอกไม้นั่นเองค่ะ ถัดมาจากดอกไม้ยังจำได้อยู่ไหมคือคำว่าอะไร คือคำว่า tree T R E E tree ที่แปลว่าต้นไม้นั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ในข้อที่ 1 คือคำว่า leaf ที่แปลว่าใบไม้ค่ะ L E A F leaf ใบไม้นั่นเองค่ะ โอเค เสร็จแล้วให้นักเรียนดูหน้าถัดไปได้เลยจ้า โอเคค่ะ พอมาดูหน้านี้นะคะ เขาก็บอกว่า look and circle the words ให้นักเรียนดูแล้วก็วงกลมคำศัพท์ลงไปนะคะเรามาดูข้อที่ 1 กัน เขามีคำว่า my กับคำว่า your มา แล้วเขาก็บอกว่า pet is big นั่นเองค่ะ คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวใหญ่ใช่ไหมลูกเรามาดูเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องนี้คือเรื่อง possessive adjective นะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ ผู้หญิงพูดอยู่ แล้วคนที่ถือกระต่ายก็เป็นคนตรงหน้าใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเขาจะไม่พูดถึงตัวเองแน่นอน เพราะคำว่า my แปลว่าของฉัน เขาต้องพูดถึงคนตรงข้างหน้าแน่นอน ก็คือคำว่า your นั่นเองค่ะ คือของคุณ คือสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยตัวใหญ่นะคะ พอแปลมาแล้วก็จะกลายเป็น your pet is big นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 2 มีคำว่า his กับคำว่า their แล้วเขาก็บอกว่า pet is small แต่เครื่องหมายคำพูดเนี่ย มันไม่ได้ชี้ไปที่ 2 คนตามรูปภาพนะคะ ที่เป็นคนสองคนกำลังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวน้อยอยู่ใช่ไหมลูก เป็นคนอื่นพูด เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้พูดคำว่า his แน่นอน เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งก็เลยกลายเป็นคำว่า their ที่แปลว่าพวกเขาของพวกเขานั่นเองค่ะ ก็จะเป็น their pet is small ก็คืออะไรลูกสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเนี่ยตัวเล็กนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ 3 มีคำว่า his กับคำว่า her แล้วก็ pet is brown และเครื่องหมายคำพูดเป็นคนอื่นอีกแล้วค่ะ ในรูปภาพเนี่ยเป็นผู้ชายกำลังเล่นกับหมา เพราะฉะนั้นคำว่า his แปลว่าอะไรของเขาผู้ชายและคำว่า her แปลว่าของเขาผู้หญิง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องตอบคำว่า his นั่นเองค่ะ โอเค วงกลมคำว่า his ลงไป ถัดมาข้อที่ 4 มีคำว่า my กับคำว่า our แล้วก็ pet is white ก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวสีขาวใช่ไหมคะ โดยที่เครื่องหมายคำพูดชี้ไปที่คนที่อุ้มสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำว่า my แปลว่าของฉันนั่นเองค่ะ เพราะว่าคำว่า our แปลว่าของพวกเราต้องมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ตอบ my และข้อสุดท้ายในข้อนี้นะคะคือ มีคำว่า our กับคำว่า my แล้วก็ pet is beautiful แปลว่าสัตว์เลี้ยงของใครนะ สวยมาก เขาชี้ไปที่คนสองคนที่อยู่ในรูปภาพใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น our เพราะว่า my เนี่ยแปลว่าของฉันคนเดียว ส่วน our แปลว่าของพวกเรานั่นเองค่ะ วงกลมคำว่า our ได้เลยค่ะ โอเค ข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า look and complete the sentence, then color the animals ให้นักเรียนเนี่ยดูแล้วก็ตอบประโยคคำถามให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะเอามาดูอันแรก ทางด้านซ้ายมือนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะลูก มีคำว่า her her his our คืออะไร possessive adjective ใช่ไหมคะ เป็นคำบอกหลักบอกแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือคือคำว่า big big small small เป็นอะไรลูก เป็น adjective นั่นเองค่ะ เป็นการบอกลักษณะ มาดูข้อที่ 1 เขาบอกว่า pet is แล้วก็ and yellow และเป็นรูปผู้หญิงที่กำลังมีอะไรอยู่ในมือลูก มีเจ้านกน้อยใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า her เพราะว่า her แปลว่าอะไร ของเขาผู้หญิง Her pet is แล้วนกตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวเล็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยใส่คำว่า small and yellow นั่นเองค่ะ โอเค ถัดมาข้อที่ 2 เป็นรูปผู้ชายจับม้า เขาเป็นยังไงลูก ผู้ชายแสดงความเป็นเจ้าของผู้ชายคืออะไร คือคำว่า his นั่นเองค่ะ โอเค อย่าลืมขีดคำว่า his ออกด้วยนะ เพื่อป้องกันความสับสนนั่นเองค่ะ ม้าตัวใหญ่หรือตัวเล็กลูก ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า big เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ก็จะตอบว่า His pet is big and gray คือ สัตว์เลี้ยงของผู้ชายคนเนี้ยตัวใหญ่แล้วก็เป็นสีเทา อย่าลืมระบายสีอะไรลูกที่ม้าสีเทานะคะ ถัดมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คือคำว่าอะไร ข้อที่ 3 คือคำว่าอะไร เพราะว่ามีคนทั้งหมดกี่คน 2 คนใช่ไหมคะ มากกว่า 1 เป็นอะไรลูก our our นั่นเองค่ะ Our pet is เต่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตัวเล็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบ small นั่นเองค่ะ Our pet is small and brown เพราะฉะนั้นเต่าสีอะไร brown สีน้ำตาลค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 ต้องเป็นอะไรลูกคำว่า her แน่นอน เพราะว่าเป็นรูปผู้หญิงใช่ไหมคะอ่ะ Her pet is เป็นยังไงคะ แมวตัวใหญ่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เป็นคำว่า big and orange นั่นเองค่ะ ก็คือ Her pet is big and orange อย่าลืมระบายสีส้มที่น้องแมวด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้อง thank you for your attention ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อย่าลืม เขียนคำศัพท์ลงไปในหน้าที่เราทำไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมวงกลมด้วยนะ แล้วก็ระบายสีด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้คุณครูก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย